อภิธรรม น้อมนำให้เราฉลาด เข้าถึงแก่นศาสตร์รู้ธรรมอย่างแตกฉาน เรียนรู้จิตเจตสิกรูปและนิพพานธรรมะอภิญญาเกิดอยู่คู่วิชา
เจริญพรนักศึกษาพระอภิธรรมศึกษา ปีหนึ่งทุกท่านนะวันนี้ก็ต้องขออภัยเนื่องจากว่า ตอนนี้พระอาจารย์ก็อยู่ใน งานฌาปนกิจของ โยมแม่ท่านพระมหาคารชัยนะพระอาจารย์ สอนชั้นปีที่2ก็ต้องขออภัยในความไม่สะดวกนะเพราะตอนนี้ ก็อยู่ในบริเวณพื้นที่งาน ในพื้นที่งาน ซึ่ง รายละเอียด ตั้งแต่เรื่องจิตและเรื่องเจตสิก ก็ได้ บรรยาย ไว้จนครบถ้วน ทุกอย่างแล้วนะ ทุกอย่างก็จะเหลือแต่ความสัมพันธ์ระหว่าง จิตและเจตสิกเนี่ยมีความสัมพันธ์กันอย่างไรนะซึ่งวันนี้ก็จะพูดแต่เพียงคร่าวๆ พูดแต่เพียงคร่าวๆยังไม่ได้ลงรายละเอียดสำหรับรายละเอียด ที่จะขึ้นเป็นภาพ ที่จะขึ้นเป็นภาพนั้นก็จะ ให้นักเรียนได้ดูในอาทิตย์ต่อไปนะซึ่งจะละเอียด และจะได้มาทำความเข้าใจ ให้มันลึกซึ้งลงไปสำหรับอาทิตย์นี้ ก็ จะพูดแต่เพียงคร่าวๆนะให้นักเรียนฟัง สบายๆนะฟังสบายๆ ไม่ต้องคิดว่าเป็นการเรียนนะแต่ว่าให้คิดว่ามาฟังพระอาจารย์พูดแล้วก็พบปะพูดคุยกัน ธรรมดาธรรมดานะตามภาษานักเรียนกับผู้สอน อาจจะได้ สำหรับอาทิตย์นี้ที่จะมาพูดในคร่าวๆก็คือความสัมพันธ์ของจิต ความสัมพันธ์ของจิตและเจตสิก นะซึ่งจิตและเจตสิกนะเป็นสภาพที่เป็นนามธรรมนะที่ต้องอิงอาศัยซึ่งกันและกัน จิตจะเกิดขึ้นได้โดยปราศจากเจตสิกนั้นก็มีไม่ได้และเจตสิกจะเกิดขึ้นโดยที่ไม่อาศัยจิตนะก็เป็นไปไม่ได้เช่นกันท่านจึง เปรียบการอาศัยเกิดขึ้นของเจตสิกว่าเปรียบเสมือนพ่อกับลูกนะพ่อกับลูกเมื่อมีพ่อคำว่าลูกจึงเกิด เมื่อตอนที่อยู่ยังไม่มีลูกก็ยังไม่เรียกว่าพ่อ พอมีลูกปุ๊บ ผู้เป็นพ่อ ถึงจะสมมุตินามเรียกว่าพ่อ เนี่ยท่านเปรียบเทียบไว้อย่างนี้นะ ซึ่งความสัมพันธ์ที่นำมาให้นักศึกษา ชั้นปีที่ 1ได้เรียน ความสัมพันธภาพ ของจิตและเจตสิกในอภิธรรมัตถสังคหะ เนี่ยท่านแสดงไว้อยู่3รูปแบบ แสดงไว้อยู่3รูปแบบคือ1ความสัมพันธ์แบบสัมปโยคะ2ความสัมพันธ์แบบสังคหะแล้วก็3ความสัมพันธ์แบบตทุพยมิสกะ นะ และโดยย่อๆก็คือความสัมพันธ์แบบสัมปโยคะก็คือการสัมปโยคะเนี่ยแปลว่าการประกอบความสัมพันธ์แบบสัมปโยคะเป็นการหาความสัมพันธ์ของจิตและเจตสิกที่ยก เอาเจตสิกดวงใดดวงหนึ่งขึ้น เป็นประธานแล้วหาว่าเจตสิกดวงนี้สามารถเข้าไปประกอบกับจิตได้กี่ดวง รายละเอียดจะแบ่งตามกลุ่มและเจตสิกที่ต่างๆกันนะ ตั้งแต่สัมปโยคะของอัญญสมานเจตสิก13นะซึ่งอัญญสมานเจตสิก13ดังที่เราทราบก็มีอยู่2กลุ่มก็คือสัพพจิตตสาธารณเจตสิก มีอยู่7ดวงนะแล้วก็ที่เป็นปกิณกะเจตสิก6ดวง สัพพจิตตสาธารณเจตสิก7ดวงนั้นก็ชื่อก็บอกแล้วว่าประกอบได้ในจิตในทุกหมวด คือ89หรือ121ดวงเนี่ยที่เป็นสัพพจิตตสารณเจตสิกตั้งแต่ผัสสะเวทนาสัญญาเจตนาเอกคตาชีวิตตินทรีย์มนสิการพวกนี้จะประกอบกับจิตได้จะประกอบกับ จิตได้ทุกดวงเลยนะแต่สำหรับ หมวดของปกิณกะเจตสิก6ดวงนั่นน่ะ ประกอบได้กับจิตในทุกประเภทในทุกหมู่เหล่า แต่ไม่ประกอบได้กับจิตทุกดวง นะสำหรับรายละเอียดให้นักศึกษานะเปิดหนังสือมาที่ หน้า104หน้า104เนี่ยจะมีอธิบายบอกไว้ ซึ่งก็ให้นักศึกษาไปอ่านดูทำความเข้าใจกันไปก่อนนะ อ่านทำความเข้าใจกันไปก่อนเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเรามาลงรายละเอียดกัน นะซึ่งปกิณกะเจตสิก6ดวงก็คือวิตกวิจารอธิโมกข์วิริยะปิติฉันทะเนี่ย ในหน้านี้ท่านก็จะบอกนะ ถ้านักเรียนถ้านักศึกษามีผังดวงจิตก็สามารถนำมาเทียบดูได้นะเพราะว่าท่านบอกรายละเอียดไว้อยู่แล้วว่า วิตกเจตสิกประกอบได้ในจิต55คือกามจิต44เว้นทวิปัญจวิญญาณจิต เราก็มาดูว่า ดวงไหนที่ท่านเว้นดวงไหนที่ท่านประกอบเนี่ยก็ดูเทียบกันไปตามผังนะถ้านักเรียนมีผัง ไม่ทราบว่านักเรียนมีผังกัน ทุกท่านหรือเปล่า ตอนนี้ก็อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น มาร่วมงานฌาปนกิจ โยมแม่ของ พระมหาอัครชัยนะซึ่ง อาจจะมีเสียงรบกวนอาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะ เสียงของงานบ้างเสียงไก่บ้างเสียงธรรมชาติบ้าง นะก็ถือว่าเป็นบรรยากาศแปลกใหม่เป็นบรรยากาศแปลกใหม่ของการเรียนพระอภิธรรมนะว่าโดยปกติแล้ว นะพระอาจารย์ก็จะ นั่งพิงผนังนั่งพิงผนังแล้วก็พูดไปตอนพูดไปก็จะ ปิดกล้องนะเพื่อความ เป็น <laughs> นะ ให้นักศึกษาดูนะบรรยากาศ <laughs> ครั้งนี้อาจจะเป็นกันเองกว่าทุกครั้งหน่อยนะเพราะบรรยากาศบ้านๆบรรยากาศบ้านๆ นะนักศึกษาดูนะหน้า 104แล้วก็หน้า105หน้านี้ก็จะบอกนะน่าจะบอกว่า ปกิณกะเจตสิก ดวงนี้จะประกอบได้กับจิต ดวงไหนบ้าง แล้วก็ที่หน้า105นะเจตสิกที่ปกิณกะประกอบได้และไม่ได้นี่ท่านก็ทำเป็นตาราง ท่านทำเป็นตารางให้ดู นี่ท่านทำเป็นตารางให้ดู จิต ที่ปกิณกะเจตสิกประกอบได้และไม่ได้ นะอยู่ที่หน้า105นะ นี่คือ แบบสัมปโยคในนะคือการ ตั้งเจตสิกขึ้นมาหนึ่งดวงแล้วก็หาว่าเจตสิกดวงนี้จะประกอบได้ในจิตดวงไหนบ้าง ประกอบได้ในจิตดวงไหนบ้าง เรียกว่าสัมปโยคใน ส่วน ความสัมพันธ์แบบ สังคหะ หรือเรียกว่าสังคหะในแปลว่าการสังเคราะห์หรือการรวบรวมซึ่งโดยในนี้หมายถึง หมายความว่าการแสดงที่จิตแต่ละดวง ได้รวบรวมเจตสิกเข้ามาประกอบได้เท่าไหร่ และได้แก่เจตสิกอะไรบ้างและมีเจตสิกดวงไหนเท่าไหร่มีอะไรบ้างที่นำมาสงเคราะห์ลงในจิตในแต่ละดวง คือในแบบสังคหะในเนี่ยท่านจะยกเอาจิตขึ้นเป็นหลักขึ้นเป็นประธานแล้วก็หาว่า มีเจตสิกดวงไหนบ้างเข้ามาประกอบในจิต ดวงนี้ดวงนี้นะตามลำดับคือไล่ตั้งแต่ อกุศลมูลจิตนะตั้งแต่อกุศลจิตไล่จนไปจนถึงโลกุตระจิตนั่นแหละ นี้เรียกว่าสังคหนัย และนะอันที่สามคือความสัมพันธ์แบบตทุพยมิสกะคือความสัมพันธ์แบบนี้ เป็นการแสดงความสัมพันธ์ระหว่าง เจตสิกดวงหนึ่งกับเจตสิกอื่นๆในจิตแต่ละดวง ที่เจตสิกดวงนี้เข้าไปประกอบได้ทั้งหมดโดยเฉพาะ โดยนับเฉพาะเจตสิกที่ไม่ซ้ำกัน ก็จะได้จำนวนเจตสิก ที่เจตสิกที่เรายกขึ้นเป็นตัวตั้งเข้าไปสัมพันธ์ด้วย หากจะเปรียบชัดก็เหมือนกับนักเรียนคนคนหนึ่งที่ ก็มีเพื่อนนักเรียนในห้องมากมาย หากเข้าไปเรียนอีกวิชาหนึ่งอาจจะพบเพื่อนมาอีกซึ่งแน่นอนว่าในห้องเรียนแต่ละวิชาเราอาจจะพบทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่แต่เมื่อนับเพื่อนในแต่ละห้อง ที่ไม่ซ้ำกันเราก็จะได้รายชื่อ และจำนวนเพื่อนที่เรารู้จักทั้งหมดแบบไม่ซ้ำชื่อกัน การหาความสัมพันธ์ ระหว่างเจตสิก กับเจตสิกนี้นักศึกษาต้องผ่านความสัมพันธ์แบบ สัมปโยคะและสังคหนัยมาก่อนนะจึงจะสามารถ หาความสัมพันธ์แบบตทุพยมิสกะซึ่งแปลว่าความสัมพันธ์แบบสัมปโยคะและแบบสังคหะรวมกันนะ ก็คือ นับแบบรวมๆกัน นับแบบรวมๆกันจะเรียกว่าตทุพยมิสกะคือการ มิสกะคือการปะปนกันทั้งสองใน สำหรับ ทางคณาจารย์ก็ได้ประชุมปรึกษาหารือกันนะกับ คณาจารย์ ในสำนักเรียนพระอภิธรรม เนื่องจากว่าตอนนี้ก็ มีสถานการณ์โควิดนะทำให้การส่งแบบฝึกหัดของนักศึกษานั้นอาจจะติดขัดนะดังนั้นจึงให้นักศึกษาทุกท่านเนี่ยได้ชะลอ การส่งข้อสอบการส่งแบบฝึกหัดออกไปก่อน แล้วก็มีมติเราให้นักศึกษา ทุกท่านนะได้ถ่าย หน้าที่ถ่ายแบบฝึกหัดที่ตัวเองได้เขียนเสร็จแล้ว ถ่ายแบบฝึกหัดที่ตัวเองได้เขียนเสร็จแล้วให้ทำเป็นไฟล์ก็ได้นะทำเป็นไฟล์ รวบรวมไว้เป็นไฟล์ข้อมูล แล้วก็ เดี๋ยวจะพอต้องดูสถานการณ์ว่าประมาณ สิ้นเดือนตุลาคมนะว่าจะมี ปลดล็อกหรือสถานการณ์อาจจะดีขึ้นหรือเปล่าถ้าสถานการณ์ไม่ดีขึ้นนักศึกษาก็อาจจะต้องส่งเป็นไฟล์หรือเป็นภาพนะมาที่พระอาจารย์ประจำชั้น หรือส่งแบบฝึกหัดมาให้พระอาจารย์ประจำชั้นโดยเป็นไฟล์หรือเป็นภาพ ก็จะได้ ตรวจรวบรวมคะแนนกัน ท่านก็แจ้งให้นักศึกษาทราบนะ แจ้งให้นักศึกษาทราบว่า ให้ถ่ายภาพ แบบฝึกหัด ถ่ายภาพแบบฝึกหัด ให้รวบรวมไว้เป็นไฟล์เดียวกัน รวบรวมไว้ก่อนนะจนกว่า จะแจ้งให้นักศึกษาได้ส่งมาให้ส่งมา ส่วนท่านที่ ส่งแล้วนะท่านที่ส่งมาแล้ว ถ้าถึงแล้วนะก็ไม่เป็นไร แต่เท่าที่ทราบนะมี ติดต่อกันทุกหน้า ใช่จ้ะ ทำเป็นไฟล์ทุกหน้าเลยถ่ายทุกหน้าตั้งแต่หน้าแรกก็เราไม่มีวิธีเลือกแล้วนะคงเป็นวิธีสุดท้ายแล้วที่เราต้องใช้ ว่าตอนนี้ทางไปรษณีย์ก็ดี เคอรี่ก็ดี หรือบริษัทขนส่งอื่นๆนะก็ไม่สามารถที่จะเปิดทำการได้ เราก็ต้อง ปรับตามสถานการณ์อย่างนี้ไปก่อนนะเพราะว่า ค่อยๆถ่ายไปเรื่อยๆนะเพราะเรามีเวลาอีกนาน มีเวลาอีกนาน อาจจะผ่อนผันผ่อนปลนให้นักศึกษานะ แล้วก็เข้าใจอยู่ว่าสถานการณ์ตอนนี้ก็ไม่ปกติ ก็มีหลายท่านนั่นแหละที่ว่าทำเสร็จแล้ว ทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้ว ไหนมีท่านไหนส่งมาแล้วบ้าง มีท่านไหนส่งมาแล้วบ้าง ของโยมยานกรที่ว่าส่งมาแล้ว ของโยม ยานกรส่งแล้ว แต่ยังไม่เห็นนะยังไม่เห็นว่าแบบฝึกหัด มาถึงสำนักเรียนไม่ทราบว่าไปอยู่ตรงไหนเหมือนกัน ทางพระอาจารย์ทีมงานท่านก็ไปดูแล้วก็ไม่เจอเหมือนกัน โยมยานกรพอทราบไหมว่าใครเป็นคนเซ็นรับ ถึงวัดแล้วนะ ถึงวัดแล้ว แต่พระอาจารย์ไม่ทราบว่า ใครเป็นคนเซ็นรับให้ เพราะว่า มีพระลูกวัดรับไปแล้วเนาะ โอเคเดี๋ยวจะต้องตามกันอีกนะต้องตามกันอีก เดี๋ยวโยมยานกรมีภาพอะไรเก็บไว้หรือเปล่า มีสลิปการส่งหรือเปล่า โอเคนะ ถ้ามีไฟก็โอเค ถ้าไม่เจอก็สามารถส่งเป็นไฟล์ได้ โอเคมันก็ปลอดภัย หายห่วง แล้วก็แจ้งด้วยเรื่อง การสอบ ปีนี้ทางมติ ของคณาจารย์ก็ มีเป็นเสียงเดียวกันว่าอาจจะต้องสอบแบบออนไลน์นะแบบออนไลน์ ของชั้น ของอภิธรรมศึกษาชั้นปีที่ 1นี้ก็มีอยู่2วิชาก็คือเรื่อง จิตกับเจตสิก เรื่องจิตกับเจตสิกอาจจะออก ข้อละ40วิชาละ40ข้อ วิชาละ40ข้อจะรวมเป็น80ข้อ เดี๋ยวก่อนที่จะสอบจริงก็จะ มีการสอบแบบซ้อมนะเพราะว่าการเป็นการสอบแบบออนไลน์นะหลายท่านอาจจะยัง ไม่ค่อยถนัดหรือไม่ค่อยคุ้น กับการสอบแบบออนไลน์ที่จะต้อง ตัวรายละเอียด เดี๋ยวจะลงแจ้งแล้วก็จะมีการสอบซ้อม นักศึกษาได้ลองสอบกันดูนะ แล้วก็มีเรื่องอะไรอีก มีท่านไหนสงสัยหรือจะถาม อะไรหรือเปล่า เมื่อกี้ก็พูดย่อๆโดยภาพรวมนะของความสัมพันธ์ระหว่างจิตกับเจตสิกไปก่อน แล้วรายละเอียด ใช่อยู่เพราะว่า โยมนานกรบอกว่าส่งมาถึงวัดแล้วแล้วก็มีคนรับไว้ให้ อาตมาเลยคิดว่าอาจจะมีพระลูกวัดรับไว้ให้นะ เลยตอบไปอย่างนั้น เพราะว่า เมื่อมาถึงแล้วจะมีเจ้าหน้าที่นะที่จะรับ ไว้ให้นะ แต่ถ้าโยมยานกรถ่ายเป็นไฟล์ไว้แล้วก็ไม่มีปัญหาอะไร ไม่ได้มีปัญหาอะไร สอบ การสอบแบบออนไลน์ ซึ่งโดยปกติ เราก็จะทำการสอบนะในปีที่ไม่มีออนไลน์เรา ก็สอบประมาณต้นเดือนพฤศจิกาต้นเดือนพฤศจิกา แต่ปีนี้สอบออนไลน์ ก็จะอาจจะเป็นต้นเดือนพฤศจิกา เหมือนเดิมนะ เดี๋ยวรายละเอียดความแน่ชัดเดี๋ยวจะประกาศ ให้นักศึกษาทราบนะก็ให้ติดตามดูกันใน ไลน์กลุ่ม เรื่อยๆ ไหนมีใครมีท่านไหนที่ว่า ยังทำ แบบฝึกหัดยังไม่เสร็จ มีท่านไหนยังทำแบบฝึกหัดยังไม่เสร็จไหม ใช่โยม จะสอบออนไลน์ประมาณ ต้นเดือนพฤศจิกาปีนี้แหละ ของปีหนึ่งทั้งหมดเลย ท่านที่ยังไม่เริ่มก็เริ่มทำได้แล้วนะเริ่มทำได้แล้ว เพราะว่านี้ก็สิงหาแล้วกันยาตุลา ถ้าเริ่มทำอาจจะไม่ ต้องกดดันนะไม่ต้องกดดันเนาะทำไปเรื่อยๆ สบายๆแต่ถ้าไปเริ่มทำช้า อาจจะต้องช้าหน่อยแต่ว่าปีนี้ก็ เลทให้นักศึกษาอยู่แล้วนะเลทนักศึกษาอยู่แล้ว เราก็ปรับตามสถานการณ์ ในปัจจุบัน ไม่มีท่านไหนที่ว่า เข้าเรียนทุกคาบ เข้าเรียนทุกคาบไม่เคยขาดบ้าง มีไหม หรือไม่ได้เข้าเรียนสดก็ดูรีรัน ทุกครั้ง เคยมียกมือขึ้น สาธุเข้าเรียนทุกครั้ง แต่มีบางท่านที่ นะมีบางท่านที่ส่งมาแล้วหนึ่งเล่มนะยังค้างอยู่ที่ตัวเองอีก3เล่ม นั่นก็ไม่เป็นไรนะที่ส่งมาแล้วเราก็จะตรวจ ตามแบบฝึกหัดที่ส่งมาแล้วส่วนอีก3เล่มที่เหลือก็ให้ส่งเป็นไฟล์ก็แล้วกัน ส่งเป็นไฟล์หนังสือ ก็ได้เหมือนกันนะเพราะเราจะเก็บคะแนนไว้ในระบบ โอเค วันนี้ก็ จะใช้เวลาไม่เยอะนะใช้เวลาไม่เยอะ ก็ต้องขออภัยในความไม่สะดวก กับนักศึกษาทุกท่านนะเราค่อย มาลงรายละเอียดกันในอาทิตย์ต่อไปนะเรามีเวลาอีกตั้งหลายอาทิตย์ รายละเอียดเรื่องจิตเจตสิกแล้วก็จบแล้ว อาจจะเหลือแค่ความสัมพันธ์ แล้วก็ อาจจะเป็นการติว เรื่องจิตและเจตสิกก็จะปิดคอร์สเรียนแล้วพอปิดคอร์สเรียนก็จะเป็นช่วงที่นักศึกษาก็จะทำแบบฝึกหัดตามอัธยาศัย ส่วน การแจ้งอะไรต่างๆก็จะแจ้งลงในกลุ่มเรื่อยๆให้นักศึกษาได้ติดตามกันดูในกลุ่มแล้วกันนะสำหรับ วันนี้ก็ คงมีแค่นี้นะคงมีแค่นี้กันก่อน ก็ ขออำนวยอวยชัยให้นักศึกษา ทุกท่านนะครับนักศึกษาทุกท่านที่มีกุศลจิต แล้วนะเราตอบปัญหาก่อน มีครบ เดี๋ยวพอสอนจบเดี๋ยวจะลงให้นักศึกษาได้ไปทบทวนกันนะ อะไรเรามีครบนะเราจะส่งให้นักศึกษาได้เอาไปอ่านทบทวนแล้วก็จะได้ทำ แบบฝึกหัดแล้วก็จะเตรียมตัวที่จะสอบกันในเดือนพฤศจิกา มีท่านไหนจะถามอะไรอีกหรือเปล่า พอดี อาจารย์ก็ต้องเดี๋ยวไปร่วมงานศพร่วมงานบำเพ็ญกุศลศพต่อนะ ก็ต้องอาทิตย์นี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะขออภัยด้วย โอเค สำหรับวันนี้ก็ขออำนวยนะอวยชัยนักศึกษาทุกท่านนะผู้มีกุศลจิต มาตั้งใจ ดำรงคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญคิดอะไรในสิ่งที่ดีขอให้สมดังความปรารถนา เมื่อถึงคราวหลับตาเจริญสมาธิภาวนาก็ขอให้มีดวงตาเข้าถึง พระธรรมกายกันทุกท่านทุกคนเทอญ